กูเป็นคนรักกันเนี่ย แล้วทำไมจะพ่อรักกันไม่ได้หรือไง
นี่หยุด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 ทั้งคู่เลยหยุดทั้งคู่เลยนี่ลูกสาวกู
เฮ้ย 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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้แต่ไป เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดทั้งคู่เลย ถามคนกลางลั่นทมเรื่องมันเป็นยังไงลูก
จ้ะแม่
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ฉันจะบอกให้ฟังนะแม่ จริงๆแล้วเนี่ย ฉันก็รักผู้ชายทั้งสองคนนี้แหละ แต่มันรักคนละแบบแม่
ฮะ
รักยังไง
ฉันรักพี่ทวนแบบเป็นคนรัก
นึกว่าจะติดเชื้อแม่ซะแล้ว
<laughs> เป็นคู่ชีวิตของฉัน ส่วนพี่ทาบฉันขอโทษนะ ฉันรักพี่แบบพี่ชาย
ขอโทษยังไง ไม่เป็นไร
ได้ยินชัดแล้วนะ
คนเราอ่ะมันไม่ผิดหรอกถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยแต่ที่สำคัญเนี่ยคุณ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
นายมีผัวยัง
เอ้า
เป็นไม้จะทำไม
ฮะ
กูไม่ติดนะมึงจะเอากูไม่ติดนะ
ติดสิ
นี่ เอาเป็นว่าถ้าหากว่ารักลูกกูกันจริง ๆ เนี่ยนะ ขยันตั้งใจทำงานทำมาหากินวันนี้ไปเปิดร้านหรือยัง จัดโต๊ะหรือยัง เดี๋ยวแขกมาขึ้นมาเลยจะทำยังไง ไปจัดร้าน
จ้าเจ๊เดี๋ยวไปรีบจัดของก่อนเดี๋ยวมึงกับกูเห็นดีกันแน่
ไปจัดร้านหรือโรงเหล้านะครับ เดี๋ยวจะมี